สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายกายลูกอีสานกับมาสวัสดีพี่น้องอยู่สวนคือเก่าเนาะค่ะ มาสวนค่ะ มาเก็บผักชะอมค่ะมื้อนี้มาเก็บผักชะอมพี่น้องผักขาไหมค่ะ จ้าเก็บผักขามื้อนี้ ค่ะ ก่อนที่เก็บผักขาเนาะค่ะ ยายกายกับฝากคือเก่าค่ะฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดระฆังเนาะค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ จ้าไปเบิ้งเลยค่ะ เก็บผักชะอมค่ะ เก็บผักขาค่ะ ไปจ้าพี่น้องจ้า ย่างเลยค่ะย่างไปเลยค่ะ ชะอมผักชะอมนี่ก็ปลูกไว้ ตะโดนแล้วล่ะค่ะปลูกไว้ตะโดนตะ ได้2-3 ปีแล้วล่ะค่ะ ค่ะทนค่ะทนนานค่ะ ปลูก ก็ขึ้นยอดดีอยู่ค่ะ อันแถวนี้ก็เพิ่งจะตัดไปใหม่ๆเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ สิมาตัดอีกจ้ะ เพราะว่ามีพี่น้องต้องการหลาย <laughs> มีพี่น้องต้องการหลายเนาะค่ะพูดดีย่างไปเก็บพุ่นล่ะค่ะ หัวมุมพุ่นล่ะค่ะ มากมากค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เก็บไปแล้วค่ะ ยังบ่ทันได้ขึ้นยอดค่ะ ยอดบ่ทันขึ้นหลาย คอยย่างไปค่ะพาพี่น้องคอยย่างไปย่าง ไปน้ำถนนไปนี่ล่ะค่ะ ดูค่ะงามงามค่ะยอดนี่ ดูค่ะยอดผักขา ผักชะอมพี่น้อง คุณยายกายกับสิพาพี่น้องไปเก็บปุ่นล่ะค่ะ ผักชะอมพี่น้องจ๋า ปลูกไว้กะ <coughs> ได้กินเด้อค่ะ ได้กินได้ กินบ่เบิดค่ะเฮ็ดจั่งไดก็กินบ่เบิดพี่น้อง เอาเริ่มเก็บไปตะหนีก็ได้นะคะ เริ่มเก็บไปตะหนีละ ไปถึงหัวมุมพุ่นล่ะค่ะ <coughs> เก็บผักชะอมพี่น้องจ๋า <coughs> อันเอามือดึงเอาคือเก่านี่แหละค่ะ เด็ดเอาคือเก่าจ้ะ เพราะว่า มือหนึ่งก็ถ่ายเนาะ มือหนึ่งก็จับ โทรศัพท์เนาะพี่น้อง มันก็เจ็บผักขา ก็เลยได้เก็บมือเดียวเด้ เลยเอามือ เลยได้ใส่มือค่ะ ใส่มือตัด เอ้ย ใส่มือเด็ดเอาคือเก่าค่ะ บ่แม่นเด็ด มันดึง <laughs> ดึงจนว่าขาด ค่ะ หน่อไม้ก็กำลังสิขึ้นเนาะค่ะ ผู้ใดต้องการค่ะ ผักชะอมพี่น้อง ได้ค่ะ ได้ มาเอาค่ะ ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ ประโยชน์มีมากมายพี่น้อง ปลูกไว้แต่โดนแล้วล่ะค่ะ ผักชะอมแถวนี้ 2 ปี 3 ปีแล้วจ้ะ ถ้าใส่มีดตัดเด้อค่ะ ชะอมแนะนำค่ะ ยายไก่แนะนำพี่น้องจ้ะ ผู้ใดปลูกไว้หรือว่ามันงามนี่ ใส่มีดตัดเอาเด้อค่ะ เอามีดตัดเอา มันจั่งค่อยแตกยอดดีเนาะค่ะ ถ้าเก็บจั่งซี้นี่มันบ่ค่อยแตกยอดพี่น้อง ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ โอ้ย ตำโทรศัพท์ โอ้ย เนาะ ฟาดไปทั่วทีปทั่วแดน แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ ผักขี้เหล็กค่ะ แกงได้ค่ะ แกงได้ เข้ากันมับเลย พี่น้องป้องปาย เอาตะกร้ามานำอยู่ค่ะ ตะกร้ามาใส่อยู่จ้า ใส่ตะกร้าคือเก่าล่ะพี่น้อง ใส่กะต่าคือเก่าล่ะ มาค่ะ เบิ่งกันเลยค่ะ เก็บผักชะอมพี่น้อง พี่น้องจ๋า มาเก็บนำกันเด้อค่ะ เก็บนำกันจ้า งามจ้ะ งามแฮงจ้ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปเบิ่งต้นไม้อีกค่ะ เบิ่งต้นไม้ค่ะ หลายค่ะ หลาย หลายเด้อค่ะพี่น้อง มาเก็บนำกันจ้ะ ผู้ใดมีแกงหน่อไม้สิใส่แกงหน่อไม้ค่ะ มาเก็บค่ะ มาเก็บ หลายคักค่ะ งามค่ะ เก็บนำกันจ้า เก็บนำกันจ้าพี่น้อง มาค่ะ มาค่ะ มาเก็บนำกันพี่น้อง โอ้ย มาต้นนี้มีมดแดง หลายเด้ค่ะ หลายเด้ งามค่ะ งามจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ได้หลายอีกแล้ว ได้หลายอีกแล้วจ้า ได้หลายอีกแล้ว โอ้ย ตำโทรศัพท์ดีเนาะ มาจ้ะ ใส่วิธีเด็ด เด็ดก็ต้องดึงแฮงๆ พร้อม ดึงบ่แฮงบ่ขาด บ่คือมีดตัดเนาะค่ะ ใส่มีดตัดเอามันก็ง่าย มันก็ตัดง่าย ไปเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้เด้อค่ะ ทอดไข่เด้อค่ะ แกงเห็ดก็ได้ค่ะ แกงเห็ดก็ใส่ได้เด้อพี่น้อง หอมดีแซ่บดีจ้ะ หอมดีแซ่บดี โอ้สูงพุ่น ขนาดว่าตัดออกแล้วคือขึ้นเร็วแท้ จังได๋สิเก็บถึงวะ สูงสูงพุ่นแหม่พี่น้อง ยายกายสิ เก็บอยู่ที่ใด ยังสิเก็บออกมาได้ อยากเก็บมันสูงสูง เอาว่าถึง เอาไม่ถึง ติดไปแกะออกมานำ ถ้าเอามือเก็บเนาะ ถ้าอันเอามือเด็ดไหม เพราะว่ามันเด็ดบ่ขาดมันดึง มันก็เลยหลุดใบแก่ออกมานำแหม อุ้ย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  นึกว่า เดี๋ยวสิตัดเอา <laughs> ว่างมันนี่ซะ มันอยู่สูง ต้องลงไปเก็บข้างล่างก็มีบางอัน กิ่งอยู่ข้างล่าง เต็มอยู่ในสวนไหมค่ะ ข้างในสวน ต้องลงไปเก็บเอา เดี๋ยวมีดตัดเอา ค่ะ อยู่สูงค่ะ สูง บ่ทันเบิดดอกค่ะ หลายอยู่ เหลือหลายอยู่พี่น้อง ค่ะ ได้หลายแล้วค่ะ ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้วค่ะ คิดว่าสิพอเนาะค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้ว ค่ะ พี่น้อง ได้หลายแล้วค่ะ เต็มกะต่าเลยค่ะ พี่น้องจ๋า มาเอาเด้อพี่น้อง แกง ใส่แกงเห็ด ใส่แกงหน่อไม้จ้ะ จ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า โอกาสหน้าเจอกันใหม่จ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ